ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 14 ธันวาคมครับกลายเป็นว่าเกมพลิกเขมรเคลื่อนยิง BM21 แบบไม่จอดเลยครับระดมยิงมั่วเข้ามายังแนวเขตชายแดนไทยเราพร้อมกับอัปเดตตอนนี้ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 2 ครับถล่มกันยับตลอดแนวเลยซึ่งเขมรมีการเติมกำลังเนี่ย300 นายบริเวณพื้นที่ช่องจอมช่องปลดต่างอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเติมมา300แต่กองทัพภาคที่1เนี่ยหวดเขมรดับทะลุ300 นายเป็นที่เรียบร้อยจากการรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดนะครับแล้วก็ตอนนี้กองทัพบกเองมีการปิดด่านส่งออกน้ำมันกับฝั่งเขมรเองเรียกว่าเก็บทุกทางดักทุกทางตัดวงจรที่จะมาคุกคามไทยเราได้อย่างเบ็ดเสร็จโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นการอัปเดตอย่างเป็นทางการมาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่อัปเดตออกมาล่าสุดแบบสดๆร้อนๆตอนนี้ทางกองทัพภาคที่2เองครับก็มีการควบคุมการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงยุทธภัณฑ์จุดผ่านแดนช่องแม็กซึ่งห้ามส่งออกเฉพาะสินค้าประเภทน้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิดเลยนะครับแล้วก็ยุทธภัณฑ์ต่างๆการดำเนินการอื่นๆเนี่ยยังคงเดิมแต่ว่าน้ำมันเรางดไปก่อนส่วนสถานการณ์แนวชายแดนล่าสุดของไทยเรานะครับเป็นการสรุปมาของกองทัพภาคที่2อย่างเป็นทางการครับโดยก็มีเหตุการณ์สำคัญแบบเรียลไทม์ขึ้นมาครับโดยเฉพาะพื้นที่ช่องอันมาอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นพยายามจะโจมตีเราด้วยอาวุธปืนคอปืนใหญ่และก็ BM21 ฝ่ายเราก็มีการใช้โดรนครับทำการปฏิบัติต่อที่หมายตามแผนเลยจำนวน3จุดแล้วทั้ง3จุดนั้นครับก็ถูกทำลายไปถึง 80% กับบริเวณช่องอันม้าก็ยังคงปะทะเดือดกันอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะครอบครองพื้นที่ได้เปรียบมากกว่าอีกไม่นานเขมรก็น่าจะถอยแล้วก็แตกพ่ายไปกับโซนนั้นนะครับเพียงแค่เราเนี่ยต้องระดมบอมให้เขมรอยู่ไม่ได้ก่อนเพราะว่าเราอยู่เนินสูงคมอยู่กับช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นพื้นที่พระวิหารห้วยตามาเรียสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงปืนคอปืนใหญ่จรวด BM21 และพื้นที่ประตูเหล็กมีการปะทะกันด้วยปืนเล็กอย่างหนาแน่นต่อเนื่องแล้วปืนใหญ่ฝ่ายเราเนี่ยก็ดำเนินการยิงสนับสนุนในพื้นที่ด้วยหนักหน่วงเช่นเดียวกันครับส่วนอีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นภูมะเขือกับช่องโดนเอานะครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยมีการทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนคอปืนใหญ่และจรวด BM21 อย่างหนาแน่นตลอดทั้งวันเลยซึ่งฝ่ายเราครับก็ทำการตึงตลอดแนวการวางกำลังและก็ตอบโต้ตามเหตุการณ์เพราะว่าจุดนั้นแน่นอนว่าเราอยู่สูงคมกว่าเขมรนะครับสามารถตรวจการได้หลายอย่างอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเรียกว่าพีคในพีคนะในพื้นที่ช่องจอมครับช่องระยีปลดต่างอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่เราสามารถยึดได้เบ็ดเสร็จ 100% นั่นแหละครับตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาโจมตีฝ่ายเราด้วยปืนเล็กปืนคอในพื้นที่เป็นระยะนะครับแล้วก็มีการเพิ่มเติมกำลังเนี่ยประมาณ300นายจากนอกพื้นที่เข้ามายังพื้นที่ช่องจอมแล้วฝ่ายเราครับก็มีการใช้ปืนคอครับยิงต่อที่หมายพื้นที่โอซาเมตอย่างต่อเนื่องด้วยจุดนี้ก็น่าจะมีอะไรที่สำคัญอยู่ครับเขมรเติมกำลังมามากเลยอาจจะเป็นจุดสูงคมอีกหนึ่งจุดก็ได้ถ้าเกิดเขมรยึดได้เพียงแค่1จุดนะผมเชื่อว่าเขมรยึดได้1จุดเนี่ยก็ประกาศว่าชนะเราไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับพื้นที่ปราสาทตาควายตอนนี้เขมรก็ยังทำการโจมตีด้วยอาวุธปืนคอจรวด BM21 ครับและยังปรากฏการใช้โดรน FPV นะครับแล้วก็แบบติดระเบิดเนี่ยเข้าทำการตีเราอย่างต่อเนื่องอยู่ เพื่อที่จะยึดครองภูมิประเทศสำคัญ และฝ่ายเราเนี่ยทำการเข้าตีเช่นเดียวกันนะครับเราพยายามเข้ายึดตีวงล้อมตีโอบแต่ก็ยังเข้าพื้นที่ไม่ได้เนื่องจากจุดนั้นรบพิเศษเขมรก็มีทั้ง MHQ เอย911เอยแล้วก็ทหารบ้านที่ยังแบบยิงต้านแนวไทยเราเอาไว้อยู่สถานการณ์ในพื้นที่ตาควายตอนนี้ครับสภาพแนวหน้าของไทยเราก็เริ่มอ่อนล้าไปแล้วนะครับเพราะว่าเขมรมีการใช้โดรนติดระเบิดเนี่ยทุก5นาทีมา1ลำทุก5นาทีมา1ลำซึ่งแถบนั้นอันตรายมากๆนะครับแล้วที่ซ่อนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็อยู่ห่างการที่เราจะเข้าไปรุกคืบมันเป็นแนวโซนป่านะครับโดนเขมรก็เหมือนจะบังคับได้แบบไม่ลื่นไหลเท่าไหร่สำหรับพื้นที่ปราสาทตาควายนะครับอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่ตาเมือนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็ทำการโจมตีไทยเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุนปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังนะครับมีการยิงปืนคอจรวด BM21 และปรากฏการใช้โดรนตรวจการในพื้นที่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเรามีการวางกำลังตึงกำลังและก็ตอบโต้แบบทันท่วงทีอีกจุดหนึ่งครับพื้นที่สายตะกัวอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีเราด้วยอาวุธเล็กและก็ปืนคอในพื้นที่เป็นห่วงๆซึ่งเราเองก็ยังตึงกำลังตลอดแนวพื้นที่การรบเลยจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราอาจจะยึดครองได้แบบเกือบ 100% เพราะว่าเริ่มตึงกำลังเอาไว้แล้วถึงแม้ว่าเขมรจะมีการโจมตีด้วยปืนเล็กปืนคอก็ตามสังเกตได้เลยครับจุดไหนที่หนักหน่วงแล้วเขมรอยากจะต้านเราไว้ให้ได้หรือว่าอยากจะเข้ามายึดเนี่ยมันจะมี BM อยู่ตรงนั้นตลอดอย่างเนินตาควายนะครับหรือว่าตาเมือนทมพื้นที่ภูมะเขือพระวิหารและก็ช่องอันม้าเนี่ยเขมรจะระดมยิงหนักมากส่วนเรื่องสำคัญอื่นๆของกองทัพภาคที่2ครับก็บอกว่าในจุดพื้นที่ด่านผ่านแดนถาวรช่องแม็กครับคือมีข่าวกรองออกมาครับว่ามีการเตรียมส่งออกน้ำมันเนี่ยมากผิดปกติเมื่อเทียบกับห่วงเวลาที่ผ่านมาตอนนี้กองทัพภาคที่2ก็เลยให้กองอำนวยการรักษาความปลอดภัยจังหวัดอุบลครับเข้าตรวจสอบและควบคุมโดยทันทีนี่ก็เป็นการอัปเดตออกมาเกี่ยวกับพื้นที่กองทัพภาคที่2ส่วนอีกเรื่องนึงครับที่เราสามารถยึดจรวดนำวิถีของเขมรเอาไว้ได้เนี่ยแบบที่ว่าลูกยังมีอยู่หลายนัดแต่ยังไงก็ยังยิงไม่ได้ทางรองโฆษกกองทัพบกเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงกับกรณีนี้แล้วนะครับเขาบอกว่าเราสามารถยึดระบบขีปนาวุธต่อต้านรถถังนำวิถียุคที่5ยุคใหม่ล่าสุดปีที่แล้วเองนะครับที่ผลิตจากจีนจำนวนมากในพื้นที่ช่องอันมาครับว่าเป็นอาวุธที่ใช้ต่อสู้ภาคพื้นดินไม่ว่าจะเป็นรถถังหรือว่ายานรบเนี่ยมีความทันสมัยระดับหนึ่งเลยโดยจากการพิสูจน์ทราบมาครับมีอยู่หลายนัดที่ยังไม่ได้ใช้ซึ่งกัมพูชาเนี่ยก็น่าจะไม่มีโอกาสได้ใช้แล้วหลังจากที่เรายึดได้บวกกับการยิงระดม BM21 ครับตอนนี้มันมีคลิปหลุดออกมาจากฝั่งเขมรว่ายิงแล้วเพ่นคือจอดรถยิงครับสตาร์ทรถแล้วก็จอดยิงเลยใช้วิธีตัวเนี่ยอยู่ในรถแล้วพอยิงกดหมดหลอดปั๊บก็เข้าที่กำบังแล้วก็เติมลูกใหม่เข้ามาทำให้ด่านในเราครับจับพิกัดได้ยากแล้วก็ยิงทำลายยังไม่ได้คือเขมรไม่ได้มีการจอดยิงเหมือนเดิมแล้วนะครับนั่งอยู่ในรถเลยพอยิงเสร็จปั๊บเนี่ยหมดแม็กประมาณ20นาทีครับก็ทำการ วิ่งออกจากระยะทันทีมันก็เลยทำให้เราตรวจจับพิกัดได้ยากก็เป็นเหตุผลแหละที่เรายังไม่สามารถทำลาย BM21 ของเขมรได้สักทีหนึ่งครับตอนนี้ทำลายได้เพียงแค่1ลำเท่านั้น1ระบบเท่านั้นแล้วสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2ครับก็มีการประกาศจากอำเภอกันทรลักษณ์ให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยละลายรุงชำภูผาหมอกบึงมะลูโนนสำราญอพยพทันทีครับหากผู้ใดฝ่าฝืนก็จะมีความผิดตามกฎหมายก็เดี๋ยวว่าเคอร์ฟิว 100% ต้องอพยพโดยด่วนๆเพราะว่าเขมรอาจจะระดมยิง BM21 เนี่ยเข้ามาในพื้นที่พลเรือนของไทยเราก็เป็นได้นี่ก็เป็นการอัปเดตรายงานอย่างเป็นทางการล่าสุดของกองทัพภาคที่2เองนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับกองทัพภาคที่1กันบ้างเรียกว่าเงียบๆแต่ฟาดเรียบมีการหวดเขมรเนี่ย300นายไปแล้วครับเกลื่อนป่าซึ่งก็เป็นการสรุปออกมาอย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับกับกองทัพภาคที่1นะครับก็ได้รายงานชี้แจงออกมาว่าในพื้นที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาครับก็มีการดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดครองพื้นที่อยู่โดยมีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนควบคุมพื้นที่ซึ่งมีลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเป็นที่โล่งแจ้งครับโดยฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการต่อต้านด้วยการยิง BM21 ใส่เราแล้วก็ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องเหมือนกันอันนี้ที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยานะครับเราก็ดำเนินการเข้ายึดครองพื้นที่อยู่นะแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ส่วนอีกหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับบ้านหนองยาแก้วเนี่ยเราก็สามารถยึดครองได้เหมือนเดิมครับแต่ก็ยังยิงต้านเขมรอยู่ที่ระดมยิง BM21 เข้ามาอย่างต่อเนื่องปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องแล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ครับก็เป็นบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงตอนนี้เรากำลังดำเนินกลยุทธ์เข้ายึดครองพื้นที่มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับควบคุมพื้นที่เอาไว้อยู่ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเนี่ยก็มีการต่อต้านเหมือนกันนะครับระดมยิง BM21 ปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิดอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่ตอนนี้ในกองทัพภาคที่1เองครับอาวุธเนี่ยเหมือนจะใช้เหมือนกันแต่ไม่มีโดรนนะ2วันแล้วที่โดรนเขมรไม่มีกับพื้นที่ของกองทัพภาคที่1สงสัยจะนำมาไปใช้กับโซนภาค2กับตราดมากกว่าเพราะเป็นพื้นที่ป่าแต่ว่าพื้นที่โล่งแจ้งเนี่ยเราก็เหมือนน่าจะมีการเข้าที่มั่นได้ดีนะครับเขมรก็เลยไม่ค่อยใช้มากเท่าไหร่สังเกตได้เลยว่าตั้งแต่รายงานมากองทัพภาคที่1ครับเขมรมีการใช้โดรนประมาณ1วันน่าจะช่วง 2-3 วันที่แล้วและก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานของกองทัพภาคที่1ครับที่ปฏิบัติถล่มฝั่งของเขมรเองซึ่งก็มีรายงานออกมาตั้งแต่วันที่8จนถึงปัจจุบันเลยครับก็สามารถทำลายบก.ควบคุม1แห่งก็คือศูนย์บัญชาการของเขมรเองแล้วก็จุดตรวจการทหารเนี่ย11แห่งบ่อนคาสิโน1แห่งครับบังเกอร์6แห่งที่ตั้งยุทโธปกรณ์อีก1แห่งที่ตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดอีก4แห่งรวมไปถึงพื้นที่ส่งกำลังที่รวมพลอีก2แห่งครับคลังกระสุนอีก2แห่งยานเกราะอีก3คันโดรนตรวจการ4ลำเสาสัญญาณอีก4ต้นนะครับแล้วก็คาดว่าทหารเขมรเสียชีวิตประมาณ300นายเฉพาะพื้นที่ของกองทัพภาคที่1ย้ำอีกครั้งนะครับโอ้โหจัดหนักจัดเต็มมากมาเงียบๆแต่ว่าฟาดเรียบเหลือเกินแล้วในโซนของทัพภาค1เนี่ยแหละครับที่เริ่มมีการส่งสัญญาณนะว่ากองทัพเขมรประหยัดอาวุธการยิง BM21 เนี่ยมากขึ้นโดยเฉพาะบ้านหนองจานครับที่เหลือเพียง30ลูกจากลำกล้องบรรจุเนี่ยทั้งหมด40ลูกนะก็มีการยิงไปแค่30ลูกเท่านั้นย้ำอีกครั้งว่า BM21 ของเขมรครับสามารถยิงถล่มในพื้นที่รัศมีแบบกว้างมากแล้วบรรจุ40 ลูกเนี่ยสามารถยิงได้ประมาณ20 นาทีครับถึงจะหมดแต่ว่ารอบนี้30 ลูกก็ล่อยหลอลงไปทุกทีส่วนอีกเรื่องราวนึงเกี่ยวกับกองทัพภาคที่1นะครับตอนนี้ก็ยังมีการเตรียมการรับคนจากฝั่งปอยเปตนะณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศครับที่ตอนนี้ฝ่ายเขมรยังคงปฏิเสธการปล่อยตัวคนไทยกลับประเทศเป็นวันที่4แล้วส่วนกำลังพลที่รับบาดเจ็บในวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่2นายสรุปตั้งแต่ปะทะกับเขมรมาครับกองทัพภาคที่1เนี่ยบาดเจ็บไปทั้งหมด50นายเสียชีวิตไปประมาณ3นายครับก็ขอสดุดีกับผู้กล้าที่เสียสละเพื่อชาติเอาไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับกองทัพเรือตอนนี้ครับกองทัพเรือยืนยันนะว่าเหตุโจมตีชกนาวิกตราดเนี่ยเป็นเรื่องจริงโดยฝีมือฝ่ายตรงข้ามที่แทรกซึมเข้ามาเพื่อก่อวินาศกรรมซึ่งตอนนี้มันก็เลยทำให้นย.ตราดครับได้ใช้มาตรการเข้มงวดอย่างเช่นการประกาศห้ามออกจากเคหสถานในบางพื้นที่และก็เพิ่มด่านตรวจการอยู่ภายใต้การควบคุมเอาไว้แล้วซึ่งเน้นความปลอดภัยเป็นที่สุดนะครับเพราะเขมรเองมีการใช้สายลับเนี่ยแทรกซึมเข้ามาเพื่อที่จะก่อเหตุใส่ฐานบัญชาการไทยเราในพื้นที่ของกองทัพเรือและก็ทำการงดทำประมงทะเลตราดชั่วคราวณเวลานี้นะครับทั้งบริเวณด้านทิศใต้ของเกาะช้างบริเวณเกาะกูดบริเวณตรงข้ามเกาะยอบริเวณคลองใหญ่จังหวัดตราดตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะเขมรมีการเสริมกำลังรบอย่างหน่วยรบพิเศษ911บวกกับเติมอาวุธหนักเครื่องกวนสัญญาณและซุกหลังคาสิโนธรรมดานี่ก็เป็นการอัปเดตเช่นเดียวกันของโซนกองทัพเรือนะครับหลังจากที่เรายึดพื้นที่บ้านสามหลังเอาไว้ได้เนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะไม่ยอมนะเสริมหน่วยรบมาหนักมากๆกับจุดนี้ยังคงเฝ้าระวังและยังคงตึงกำลังอย่างต่อเนื่องตอนนี้เราสามารถรุกคืบเข้ายึดพื้นที่ได้แต่เรายังไม่สามารถรักษาพื้นที่ได้แบบ 100% นะครับเพราะเขมรก็ยังมีพิกัดอยู่ต้องมาดูกันว่าไม้ตายเขมรจะมีไหมหรือว่ามีแค่นี้ถ้าเกิดมีแค่นี้เราก็น่าจะเอาอยู่กับโซนจังหวัดตราดนะครับมีทั้งบกอากาศถึงแม้ว่าในเชิงยุทธศาสตร์พื้นที่เนี่ยเขมรอยู่จุดสูงข่มกว่าก็ตามคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า 70% ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวซึ่งสถานการณ์ล่าสุดกองทัพบกก็ยังไม่มีแนวทางเลยนะครับที่จะหยุดยิงกับเขมรเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาเองยังคงใช้อาวุธหนักโดรนติดระเบิดเนี่ยโจมตีไทยเราอย่างต่อเนื่องทั้งทหารและก็พลเรือนซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามอันร้ายแรงก็คงต้องรอติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์กันอยู่แบบนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เวลา 18 นาฬิกา เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ในวันนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นมา มีเหตุการณ์ที่สำคัญดังนี้ พื้นที่ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ ปืนใหญ่ และจรวด BM21 ฝ่ายเราใช้โดรนทำการปฏิบัติต่อที่หมายตามแผนจำนวน 3 จุด ที่หมายถูกทำลาย 80% พื้นที่พระวิหารห้วยตามาเลีย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชามีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่ ทั้งคอ ปืนใหญ่ และจรวด BM21 และพื้นที่ประตูเหล็กมีการปะทะด้วยปืนเล็กอย่างหนาแน่นต่อเนื่อง ปืนใหญ่ฝ่ายเราดำเนินการยิงสนับสนุนในพื้นที่ พื้นที่ภูมะเขือ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธยิงสนับสนุน คอ ปืนใหญ่ และจรวด BM21 อย่างหนาแน่นตลอดทั้งวัน ฝ่ายเราทำการตึงตลอดแนวการวางกำลัง และตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่ช่องจอม ช่องละยี กดต่าง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาโจมตีฝ่ายเราด้วยอาวุธปืนเล็กและคอ ในพื้นที่เป็นห้วงๆ และมีการเพิ่มเติมกำลังประมาณ 300 นาย จากนอกพื้นที่ ฝ่ายเราใช้อาวุธยิงสนับสนุน คอ ยิงต่อที่หมายพื้นที่โอเสเมต พื้นที่ปราสาทตาควาย เนิน 350 อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนคอ และจรวด BM21 และยังปรากฏการใช้อากาศยานไร้คนขับ ทั้งแบบทิ้งระเบิดและ FPV ฝ่ายเราปฏิบัติการเข้าตียึดครองภูมิประเทศสำคัญ พื้นที่ปราสาทตาเมือน อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุน ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลัง คอ ปืนใหญ่ จรวด BM21 และปรากฏการใช้อากาศยานไร้คนขับ บินตรวจการในพื้นที่ ฝ่ายเราทำการตึงตลอดพื้นที่การวางกำลัง และตอบโต้ตามเหตุการณ์ พื้นที่สายตะกู อำเภอบ้านกวด จังหวัดบุรีรัมย์ ฝ่ายกัมพูชาทำการโจมตีด้วยอาวุธปืนเล็ก และคอในพื้นที่เป็นห้วงๆ ฝ่ายเราทำการตึงกำลังฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ตลอดแนวการวางกำลัง เรื่องสำคัญอื่นๆ เรื่องแรก ปรากฏข่าวสารมีการเตรียมส่งออกน้ำมันในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องเม็ก มากผิดปกติ เมื่อเทียบกับห้วงเวลาที่ผ่านมา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 จึงแจ้งให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ และขออภัยในความไม่สะดวก พร้อมกันนี้จึงขอให้พี่น้องประชาชนช่วยสอดส่องเป็นหูเป็นตา หากพบเห็นว่ามีสิ่งผิดปกติ สามารถแจ้งได้ในช่องทางสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน หมายเลข 1374 เรื่องที่ 2 ตามที่ปรากฏภาพคล้ายอาวุธนำวิถีต่อสู้รถถังสมัยใหม่ ในห้วงที่มีการปฏิบัติการทางทหาร เพื่อควบคุมพื้นที่ช่องอานม้า ตามสื่อสังคมออนไลน์ ปัจจุบันการปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ยังไม่แล้วเสร็จ สำหรับยุทโธปกรณ์ดังกล่าว ได้ถูกเก็บไว้